คำถามต่อไปครับ จิตลอยเด่นไม่มีที่ยึด แล้วจิตหันกลับมาดูขันธ์ ตรงนี้เป็นแยกขันธ์ไหมครับพระอาจารย์
พอมันไม่มีตัวปั๊บ มันก็จะเด่นแต่นี่พอจิตลอยเด่นปั๊บนี่หมายถึงท่านเห็นเป็นกสิณหรือว่ามันเป็นสภาพรู้ ถ้าเป็นกสิณจะมีคนจะมีสภาพรู้ไปรู้กสิณที่มันลอยเด่น เข้าใจปะเห็นลอยเด่นปั๊บนั่นเป็นรูป เป็นรูปฌานเป็นรูปกสิณที่เราปฏิบัติมาทางสมาธิสมถะ พอเห็นรอยเด่นปั๊บเราจะเห็นว่าขยับอันนี้ก็จะมาเริ่มเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็ ถ้าอันนี้มันหายไปแล้วเหลือสภาพรู้ ถือไอ้รูปที่มันเป็นรอยเด่นนะที่ว่ารอยเด่นเนี่ย ต้องขยายคำว่ารอยเด่นหมายความว่าเห็นเป็นดวงหรือเห็นเป็นอะไรหรือรู้สึกอยู่ ถ้ารู้สึกอยู่แสดงว่ามาอยู่วิญญาณจิตใจมโนมนะคือเป็นสภาพรู้อยู่ แล้วพอนั่นก็จะมาเห็นอาการของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่นี้ถ้ารูปหายไปเราจะลำดับได้ถ้ารูปมันหายไปมันก็จะเหลือแต่นาม นามเด่นจะเด่นทีละตัวหรือเด่นไปหรือดับทีละดวงอันใดไงระดับไปอันนั้นหยาบก็จะไปก่อนพิจารณาก็รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็มาดับวิญญาณ พอวิญญาณดับมันก็เข้าถึงความไม่มีไม่เป็น ก็สมาบัติแต่ถ้าเด่นอยู่แล้วมันยังเป็นจุดเป็นต่อมอยู่ตรงนั้นอวิชชารวมตัว เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคำว่าเด่นหมายความว่าเด่นด้วยความรู้ว่ามันเด่นอยู่ว่างอยู่หรือว่าเด่นเพราะว่ามันมีเป็นความสว่างเป็นความเป็นดวงยังไงแล้วเรามาอะไรไปเห็นความสว่างเป็นดวงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องวางอันนั้นลงไปก็จะมาเหลือรู้ที่มันสว่าง มันอยู่นิ่ง นิ่งเฉยแล้วก็รู้อยู่อันนั้นคือจิตแท้ เราก็จิตแท้ก็คือเป็นจุดต่อมที่มันเป็นอวิชชารวมตัวไป ถ้าหมดอันนี้ก็จะไม่ไปสัมผัสสัมพันธ์กับความปรุงแต่ง จริงๆแล้วมันก็คือมันไม่ใช่ว่ามีอันนี้แล้วไปรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันคือมีรู้นี่จึงไปเปิดปฏิกิริยาเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารวิญญาณแต่อันไหนหยาบมันก็จะว่ามันจะละได้ก่อนมันหมดไปก่อน แล้วก็หมดเป็นลำดับอเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็ตัววิญญาณที่เป็นสภาพรู้ ไม่ใช่ว่ามันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้ววิญญาณเนี่ยมันไปรู้นั้น วิญญาณอาศัยไม่เกิดที่โน่นที่นี้โดยไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อมันตีร่นเข้ามาเหลือแต่รู้อย่างเดียวก็คือจิตหรือวิญญาณนั่นเอง จิตใจมโนมนะวิญญาณ สภาพรู้ เพราะตัวมันจะมีสัญญาอยู่ สัญญากับความนิ่งเฉย ก็คือเวทนา
เขาบอกว่ารู้เด่นครับพระอาจารย์
รู้เด่นแสดงว่าอยู่กับจิต ทีนี้จากรู้เด่นปุ๊บ มันก็จะไปเกิดที่รูปเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็เกิดที่ตัวมันเองก็ห้าอาการเนี้ยเป็นการอธิบายสภาพของจิตว่าเป็นยังไง ก็เลยเรียกอันนี้ว่าวิญญาณเพื่อให้เห็นว่า พอเรียกแบบนี้ก็เหมือนแยกออกแต่จริงไม่ใช่มันไม่ได้แยกออกเพราะอวิชชาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วสังขารแล้วทำให้เกิดรูปนาม พอมีวิญญาณก็จะเกิดรูปนาม ก็แสดงว่าวิญญาณ ตัวอวิชชานั่นแหละเป็นมันต้องการเกิดมันก็เลยสร้างสังขารขึ้นมา เพื่อให้เป็นจุดสัมผัส ที่จะให้เกิดวิญญาณแต่นี้พอเราวางดับตรงไหนนิโรธมันเกิดที่ไหน มันก็สะพานขาด มันก็ขาดตีล้นตีล้นเข้าไปแต่นี่ก็เหลือตัวสุดท้ายก็คืออวิชชาอยู่กับอทุกขมสุขหรือสภาพรู้นั้นตัวนั้นแหละ ทำยังไงย้ำเข้าไปแล้วก็ทำลายมันซะ เราจะเข้าถึงสภาพไม่รู้ไม่ไอ้ไม่มีไม่เป็น สภาพไม่มีเป็นก็คือนิพพานที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าอายตนะสัมผัสกับความไม่มีไม่เป็นแต่นี้มันล้างสติไว้ไง ล้างรู้ไว้เป็นสติก็จะขาดสติไม่ได้สติมีหน้าที่ปล่อยละวางเป็นสัมมา มีหน้าที่ปล่อยละวางถ้าล้างไว้ปุ๊บมันจะเป็นตัวมันตนที่รู้อยู่ เราพิจารณาดูแต่นี้ถ้ามันหมดไปปั๊บสติก็รู้ไม่มีไม่เป็นไง สติยังอยู่แต่รู้ไม่มีไม่เป็นเพราะถ้าไม่มีสติ มันไปเนี่ยเราจะตอบอะไรใครไม่ได้เพราะมันไม่มีสติจำได้ว่าไม่มีไม่เป็น เพราะฉะนั้นท่านถึงว่าใครคำว่าอายตนะที่ไปสัมผัสกับความไม่มีไม่เป็นเพราะสติที่ถึงพร้อมจะรู้ถึงความไม่มีไม่เป็นด้วยสติตัวนั้นแหละตัวที่เป็นอินทรีย์ที่พร้อมมาถึงพร้อมที่โพธิปัจจยธรรมหรืออะไรที่มันถึงพร้อม ดังนั้นรูปนามมันจึงหมดไปและไปสัมผัสกับความไม่มีเป็นด้วยสติที่ถึงพร้อมละเอียดสุดนั่นแหละ ไม่งั้นจะบอกมันจะบอกได้ว่าในความไม่มีไม่เป็นไม่มีรูปไม่มีนามไม่มีสิ่งใดปรากฏไม่มีอะไรเลยแต่รู้นะว่ามันมี มันรู้ด้วยอะไรรู้ด้วยอินทรีย์ถึงพร้อมซึ่งมีสติส่วนใหญ่จะพูดว่ามันสติสติเราฝึกสติเพื่อให้รู้ตลอดสายสติมันเป็นเพื่อละวางเพราะฉะนั้นอย่าสติล้างอะไรไว้เขาไปพูดเหตุผลว่าครูบาอาจารย์พูดว่ามันว่างแล้วคนก็ต้องจะลงไปตรงนี้บ่อยๆ ตอนที่อินทรีย์มันผ่องใสมันก็จะผ่องใสอย่างนั้นแหละมันจะใสก็ผ่องใสมากเรียกว่าอินทรีย์ผ่องใสจากนั้นมันบ่ายหน้าหนีความผ่องใสนั้นก็อันตรธานหายเพราะสติมันไปอยู่ตรงนั้น สติมันเหมาะสุดแล้วทำยังไงให้มันเบนหน้าหนีก็กลับมาพิจารณาเมื่อมาฟังอย่างนี้แล้วมาเข้าใจอย่างนี้ ทำให้เบนหน้าหนีฉะนั้นแล้วสภาพไม่มี ไม่เป็นก็จะปรากฏขึ้นมา แล้วสติก็จะไปรับรู้ความไม่มีไม่เป็นแล้วจะออกมาพูดได้มันมีอยู่จริงความไม่มีเป็นนี้